ในวันที่เมฆหมอกดำควันไฟ ปกคลุมควานทองของไทยบังตาบังใจจนหวาดระแวง แบ่งเสื้อแบ่งสีเข็นฆ่าย่ำยีทั่วทุกหนแห่ง ต่างคนต่างสร้างกำแพงคิดต่างขัดแย้งไปทุกยอมยา ผลลัพธ์ก็คือแพ้ทั้งสองฝ่าย คนที่บาดเจ็บล้มตายก็คือคนไทยที่เสียน้ำตา มืดมนหนทางเหมือนเรืออับปางใกล้จมธารา ทหารของพระราชามาช่วยเปิดฟ้าให้เห็นแสงทอง พี่น้อง ของไทยเริ่มยิ้มให้กัน แตกร้าวที่มีมานานก็เชื่อมประสานด้วยการปรองดอง ทลายกำแพงของความขัดแย้งลงคืนลงกอง ดอกไม้ไมตรีสีทองก็เบ่งบานในหัวใจอีกที ในวันที่เมฆหมอกจางหายไป ยามเดินไปทิศทางใดก็ได้ยินเสียงเพลงสามัคคี ขวานทองของไทยลุกร้อนเป็นไฟในก่อนหน้านี้ กลับมาร่มเย็นอีกทีด้วยบารมีพระเจ้าแผ่นดิน
โอ้โห ว้ายสุดยอด โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม โอ้ยแกทำงานดีนะคนเนี้ย โอ้โห เออ โอ้คนใต้สุดยอด
พี่น้อง ของไทยเริ่มยิ้มให้กัน แตกร้าวที่มีมานานก็เชื่อมประสานด้วยการปรองดอง ทลายกำแพงของความขัดแย้งลงคืนลงตอง ดอกไม้ไมตรีสีทองก็เบ่งบานใหัวใจอีกที ในวันที่เมฆหมอกจางหายไป ยามเดินไปทิศทางใดก็ได้ยินเสียงเพลงสามัคคี ขวานทองของไทยลุกร้อนเป็นไฟในก่อนหน้านี้ กลับมาร่มเย็นอีกทีด้วยบารมีพระเจ้าแผ่นดิน ขวานทองของไทยลุกร้อนเป็นไฟในก่อนหน้านี้ กลับมาร่มเย็นอีกทีด้วยบารมีพระเจ้าแผ่นดิน
นะครับก็ ดอกไม้ไมตรีนะครับฟังแล้วพี่น้องคนไทยต้องรักต้องสามัคคีทลายกำแพงที่มีอยู่นั้นให้ล้มคลืนลงกองนะครับ ซึ่งเพลงนี้หลังจากที่ผมเคยมาร้องที่ลานของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ กลับไปมีความรู้สึกว่าน่าจะมีเพลงเกี่ยวกับพี่น้องคนไทยให้เกิดความรักความสามัคคีเพื่อในหลวงเพื่อผืนแผ่นดินไทยนะครับก็เลยให้น้องพจน์สุวรรณพันธ์นะครับเป็นผู้ได้ประพันธ์เพลงนี้ให้ร้องนะครับบอกว่าอยากให้ร้องแล้ว คนไทยไม่มีซี่ไม่มีเสื้อและก็ไม่มีสี ไทยหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับคิดถึงตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยมาเรื่อยๆนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์นั้นเสียสละเพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยนะครับให้คนไทยได้อยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างร่มเย็นนะครับผมดวงดีศรีวิชัยศิลปินเพื่อสังคม ไม่ใช่ศิลปินธุรกิจนะครับพยายามจะนำเพลงมาร้องเพื่อพี่น้องคนไทยจะได้เกิดความรักความสามัคคีเพลงหลายๆเพลงนะครับไม่ว่าเป็นทุกข์ของคนใต้นะครับ ไม่มีที่ยืนทุกข์ของพ่อผลงานการประพันธ์ของพ่อชลธีธารทองและก็ที่มีความสุขที่สุดก็คือเพลงคู่บุญคู่บ้านที่รับรางวัล ดาวเมขลาศิลปินตอบแทนคุณแผ่นดินดีเด่นแห่งปีกลับมาเป็นศิลปินครั้งนี้ปฏิญาณตัวเองแล้วว่าทำเพื่อสังคมเท่านั้นไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจนะครับก็พี่น้องคนไทยครับรักกันไว้สามัคคีกันไว้นะครับจะได้มีความสุขยิ้มต้องยิ้มสยามยิ้มที่น่ารักยิ้มที่ถาวรฝากพี่น้องคนไทยให้กลับมา เหมือนเพลงนี้ที่บอกว่าทลายกำแพงเราไม่มีกำแพงนะครับบ้านอยู่รั้วติดกันไม่ต้องมีรั้วก็ยังอยู่อย่างมีความสุขได้นี่คือคนไทยสมัยโบราณผมดวงดีศรีวิชัยซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับพยายามจะนำเพลงนี้เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็ ทุกๆพระองค์นะครับจะได้มีความภาคภูมิใจว่าคนไทยยังยึดเหนี่ยวสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่อย่างเหนียวแน่นนะครับ ท่านคิดว่าดวงดีศรีวิชัยร้องเพลงเกี่ยวกับความสร้างสรรค์แล้วจะร้องเพลงตลาดให้แฟนเพลงได้ฟังได้บ้างไหมนะครับก็คนแต่งก็คนเดียวกันนะครับพจน์สุวรรณพันธ์นะครับ ซึ่งมีการเล่นลายเกิดขึ้นก็เลยจำเป็นต้องเพื่อสังคมเพื่อพี่น้องที่ชอบเล่นลายได้มีโอกาสได้ ฟังเพลงนี้แต่ว่าเพลงนี้ไม่ทำร้ายครอบครัวไม่ทำร้ายสังคมนะครับเป็นเพียงแค่